สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านๆอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอาหน่อไม้ถุงนะคะ เราเราเอามาต้มก่อนนะคะ หลังจากเราทำเป็นชิ้นนะคะ เราก็เอามาต้มให้หน่อไม้ของเรานะคะ ต้มให้นะคะ ให้น้ำหน่อไม้ที่เราใส่ถุงมันจะมีกลิ่นแรงต้มนะคะ หลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะมาเทน้ำมันใส่กระทะค่ะ แล้วก็เอาหมูของเราไปผัดก่อนค่ะ ก่อนเราจะทำหมกหน่อไม้ หมูของเรานะคะ เอามาผัดนะคะ ให้สุกก่อนหรือว่าเหลืองก่อนนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะเหลืองนะคะ นะคะ เราก็จะผัดไปค่ะ โคเลโคเลโคเลไปค่ะ ทีนี้หมูของเราก็เริ่มจะเหลืองแล้วเข้าที่แล้วนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาลองไปทำทานได้นะคะ เมนูนี้แซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็อร่อยค่ะ สูตรนี้เราก็จะผัดหมูจนกว่าหมูของเราจะเหลืองนะคะ เหลืองพอประมาณนะคะ หรือว่าผัดให้หอมก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเอาไปทำหมกกันค่ะ แล้วก็ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆ หลังจากเราผัดหมูของเราได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเรามาทำนะคะ หรือว่ามาตำพริกค่ะ ใส่กับหมกหน่อไม้ของเราค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตำพริกจินดาก่อนนะคะ ตามด้วยใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่าลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ตำจนกว่าจะละเอียดนะคะ หลังจากนั้นพอละเอียดพอประมาณนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปนะคะ ก็โขลกให้ละเอียดเหมือนเดิมค่ะ พอละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ หรือว่าเข้มข้นนะคะ ของซุปหน่อไม้ของเรานะคะ หรือว่าหมกหน่อไม้ใส่หมูของเราค่ะ เราก็โขลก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 นะคะ โขลกจนกว่าจะละเอียดนะคะ อาจจะละเอียดไม่มากนะคะ เพราะว่าโขลกยากนิดนึงค่ะ หลังจากละเอียดเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเตรียมนะคะ วัตถุดิบที่เราจะทำวันนี้มีหน่อไม้ มีใบแมงลัก มีต้นหอมนะคะ มีน้ำยานางค่ะ แล้วก็มีข้าวเบือที่เราโขลกแล้ว แล้วก็หมูที่เราผัดไว้เหลืองๆค่ะ แล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เทหน่อไม้ใส่หม้อลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะเอาน้ำยานางนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอเอาน้ำยานางใส่ลงไปแล้วก็คลุกๆค่ะ ตามด้วยเราก็เอาข้าวเบือที่เราตำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเด้อค่ะ น้ำล้างครกค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมือใหม่ก็หัดทำได้ค่ะ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมู หลังจากโคเล่โคเล่ก็เอาหมูของเราใส่ลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วตามด้วยแล้วก็ยกหม้อของเรานี่ค่ะทุกคนไปข้างใส่ไฟค่ะ แล้วก็โคเล่โคเล่สักนิดนึงค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ พอเปิดฝามาอีกทีนะคะ ก็เริ่มเดือดนิดนึงค่ะ ก็โคเล่โคเล่ไปอีกรอบนึงค่ะ โคเล่ไปนะคะ เพราะว่าข้าวเบื่อของเรานะคะจะติดหม้อค่ะ ก็เลยโคเล่โคเล่นะคะ คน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 นิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนนะคะ ข้าวที่เราใส่ไปมันจะติดหม้อเรา หม้อเราจะไหม้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้อีกนะคะ มาเจอกันอีกทีตอนเดือดแล้วจ้านะคะ เดือดแล้วก็โคเล่โคเล่ไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มหอมหอมหอมมากๆเลยค่ะ หอมแบบน่ารับประทานมากๆค่ะ เครื่องเคียงเราใส่หรือว่าสมุนไพรที่เราใส่ไปแบบเยอะมากๆค่ะ เยอะสุดๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยใบมะกรูดลงไปค่ะ โรยลงไปเลยนะคะ แล้วก็โคเลโคเลนะคะ วันนี้เรามีใบมะกรูดแห้งนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสดก็ใส่ได้ค่ะ ล้างน้ำนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ก็หอมเหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้แหละค่ะ ให้เข้ากันค่ะ โคเลให้เข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะมาใส่ใบเมงลักของเราลงไปนะคะ กับต้นหอมที่เราหั่นแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนะคะ เราก็ใส่ลงไปแล้วเราก็โคเลเลยจ้า หรือว่าโคลนโคลนโคลนนะคะ แค่นี้ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากมากค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ อยากลองหัดทำหัดทำได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยสุดๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายค่ะ ทำตามขั้นตอนนะคะ อร่อยมากๆค่ะ หลังจากนะคะ โคเล่โคเล่ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ กลิ่นหอมมากๆค่ะ หอมไปทั่วนะคะ หมู่บ้านเลยค่ะ หอมสุดๆค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็ปิดไฟเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เตรียมจานตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้นะคะนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ